ว่างั้น <laughs> ทำไปเถอะว่ะดีหมดแหละทำไปว่ะ นะครับ ท่านใดที่เขาไม่ได้มาทำอย่างเรานะครับเขาสนับสนุนวัดวาอารามอีกทางด้านหนึ่งนะครับก็โอ้ยโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ ก็ไม่ใช่เฉพาะวัดนี้หรอกวัดไหนก็ทำไปเถอะครับนะครับดีหมดนะครับในการทำบุญเนาะนะครับสายไหนวัดไหนก็ดีนะครับดีหมดเลย นะครับ ช่วยเหลือวัดวาอารามพระศาสนาเรานะครับอยู่คู่ บ้านคู่เมืองเรามาตั้งแต่นะครับโบราณโบราณมาแล้วเนาะ นะครับ ไม่รู้กี่พันปีก็ว่ากันไปนะครับ เราเป็นชนรุ่นหลังนะครับมีบรรพบุรุษเขาสร้างวัดวาอารามไว้นะครับเราก็ มาสนับสนุนสานต่อนะครับบรรพบุรุษเราสร้างเอาไว้นะครับ สุดยอดเลยนะครับเป็นสิ่งที่ เข้ามาแล้วสบายใจนะครับเข้ามาแล้วก็ให้ความร่มเย็นอบอุ่นร่มรื่นดีนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่เนาะนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยลมแรงครับกล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับบางทีก็อาจจะดูลายตาไปนิดนึงเนาะ นะครับขออภัยด้วยนะครับ ผมก็จะไลฟ์อีกสักแป๊บหนึ่งก็จะได้ลงไลฟ์แล้วก็จะเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวไป อาบน้ำอาบอะไรผมก็เลยนั่งคุยกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใดที่เขาจอดไว้ให้เขาก็อาจจะทำการทำงานแล้วก็ อาจจะฟังไปด้วยนะครับก็ นั่งพูดนั่งคุยสักนิดนึงเพราะว่าก็กวาดมาได้สักระยะหนึ่งไม่ได้คุยกับเพื่อนๆพี่ๆเราเลยนะครับ บางทีนะครับเราก็ในการไลฟ์สดเนาะนะครับก็สนับสนุนเพื่อนๆเราไปบางทีผมไปคอมเมนต์ไม่ได้ผมก็ไปกดไลค์กดแชร์ช่วยนะครับกดแชร์กดคัดลอกลิงก์ให้ นะครับช่วยเหลือกันไป นะครับบางท่านก็ไปคอมเมนต์ไม่ได้เขาก็ไม่รู้ว่าเราไปแต่เราก็ตั้งใจไปของเราแหละนะครับ บางคนก็ไลฟ์กลางคืนยาวๆนะครับผมเก็บหลักกิโลกันไปนะครับก็ว่ากันไป นะครับเราก็เห็นเขาไลฟ์สดบางคนก็ไลฟ์เปิดทิ้งไว้ไฟเหลี่ยมแมบๆเราก็เข้าไปกดให้ นะครับบางทีมันคอมเมนต์ไม่ได้เราก็ ไปกดไลค์กดแชร์ผลักดันซึ่งกันและกันไปนะครับ ทำไปเถอะครับนะครับขอให้ทุกคนตั้งใจทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะผ่าน แม้แต่น้องลินก็ยังได้พินมาแล้วนะครับหลังจากรอมา4เดือนนะครับรอมา4เดือนก็ ส่งรอบหนึ่งก็ไม่ได้รอบ2ก็ไม่ได้ส่งรอบ3ผ่านแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ผลักดันสนับสนุนกันด้วยดีตลอดมานะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย นะครับ การช่วยเหลือสังคมเนาะ พี่ชายเราเขาก็บอกว่าอะไรที่ฉันช่วยได้ฉันช่วยนะครับไม่เป็นภาระอะไรเลยนะครับในการช่วยเหลือผลักดันและแนะนำนะครับทำยังไงจะแก้ไขปัญหาผ่านไม่ผ่านอะไรยังไงก็แนะนำช่วยกันมานะครับต้องขอบพระคุณพี่ใหญ่ใจดีหลายๆท่านเลยแล้วก็ ขาดไม่ได้ก็คือพี่ ผู้หญิงใจบุญนะครับ ที่สนับสนุนด้วยดีตลอดมานะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่นับถือด้วยดีตลอดมานะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมที่ผลักดันมาจนถึงทุกวันนี้เนาะนะครับ สุดยอดเลยน้ำใจของทุกท่านนะครับ ผมถ้าไม่มีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ช่วยไม่มาคอมเมนต์ช่วยนะครับ ก็มาถึงวันนี้ยากครับนะครับ ในการทำไลฟ์สดในการลงช็อตลงคลิปไป ถ้าไม่มีเพื่อนๆพี่ๆเรานะครับ มากดให้กันมาผลักดันซึ่งกันและกันไป ก็ปามาถึงจุดนี้ยากอยู่นะครับ แต่ทุกวันนี้ก็คือก็เห็นท่านใดที่ยังไม่ผ่านแล้วก็เข้าไปผลักดันช่วยกันเหมือนกับเข้ามาช่วยเรานั่นแหละนะครับ ก็ต่างฝ่ายต่างสนับสนุนซึ่งกันและกันไปครับนะครับทำไปเถอะเดี๋ยวก็ผ่านครับ ผ่านแล้วได้พินแล้วได้อะไรแล้วทุกอย่างมันก็จะมาตามจังหวะของมันไปเรื่อยๆนะครับมันจะขึ้นไปเรื่อยๆอย่าท้อแล้วกันครับนะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันไปนะครับพอมันถึงหลังคาบ้านเราพอถึงหลักพันแล้วนะครับไลฟ์ไปเรื่อยๆลงช็อตไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้มาจากไหนนะครับป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บนะครับ ผมหลักพันหลักหมื่นขึ้นมานะครับ ก็จะไหลมาเทมาขอแค่เราขยันนะครับ เราขยันขึ้นไลฟ์มากน้อย อันนี้ก็ตามสบายตามสะดวกเลยนะครับ จะไลฟ์แบบยาวแบบสั้นตามสะดวกตามเราถนัดเลยจัดไปเลยครับนะครับ ไม่ต้องไปคิดเผื่อนะครับว่าเราไลฟ์สดเนี้ยใครจะเข้ามาคุยหรือไม่เข้ามาคุยหรืออะไรไม่ต้องไปคิดเผื่อนะครับ เดี๋ยวถึงเวลานะครับ พี่ๆเขาก็จะเข้ามาผลักดันเราเองนะครับ เราคิดแค่ว่าหน้าที่เราต้องขึ้นไลฟ์นะครับไลฟ์ไปเลยนะครับ ผมไลฟ์ไปเลยนะครับไลฟ์ให้โลกจำไปก่อน เดี๋ยวมันถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆเขานะครับ จะเข้ามาผลักดันให้เต็มที่ละนะครับ ผมทำให้เขาเห็นความตั้งใจของเราทำให้เขา